สวัสดีค่ะพบกับซีชัดปวีนะคะ ไม่ใช่ค่ะทรายหมูน้อยนี่แหละค่ะ แต่คลิปนี้จะมาแนวสาว ไอ ที นะคะ อัปเดตเทคโนโลยีกันนิดนึง ทาง แอล จี นะคะ เขาได้ส่งสมาร์ทโฟนของเขามาให้ทรายทดลองเล่นนั่นก็คือรุ่นนี้จ้ะ แอล จี G สาม นะคะ คุ้นหน้ากันแล้วใช่ไหม ขนาดจอนะคะ ห้าจุดห้า นิ้วใหญ่มาก แต่น้ำหนักเบามากนะ ด้านหลังสวยงามแบบนี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็สมคอนเซปต์ของเขานะว่าเป็น Simple is the new smart นะคะ เขาบอกว่าเป็นนิยามใหม่ของแบบความเรียบง่ายแต่ดูชาญฉลาดอะแน่นอนสมาร์ทโฟนมันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ แต่ใส่เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเวลาได้สมาร์ทโฟนมานอกจากรูปลักษณ์ภายนอกว่าแบบมันน่าพกพาไหม สิ่งเดียวที่เราอยากทราบนั่นก็คือ กล้องมันถ่ายสวยไหมจริงปะเราคงไม่มานั่งสนใจว่าแบบมันแรมมันเร็วมันแรงอะไรแค่ไหนอะค่ะ แต่สิ่งที่อยากรู้คือซื้อมาแล้วกล้องเนี่ยมันทำให้ฉันดูดีขึ้นได้จริงไหมอะวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงในเรื่องของฟังก์ชันกล้องเท่านั้นนะคะ พร้อมแถมเทคนิคการถ่ายรูป Selfie ตัวเองไงให้ดูเป๊ะด้วยอยากทราบแล้วไปชมกันค่ะ กล้องด้านที่ผู้หญิงใช้ได้มากสุดนะคะ ก็คือกล้องหน้า เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายตัวเองเนี่ยการที่เราส่องในกล้องหน้ามันก็จะทำให้เห็นหน้าตัวเองแบบนี้ มันก็จะเล็งได้ง่ายอะค่ะว่าแบบมุมหน้าฉันโอเคไหมเทคนิคสำหรับทรายนะคะ การหามุมหน้าตัวเองเนี่ยก็ลองบิดไปดูก่อนนะเราจะมีด้านหน้าด้านหน้า หน้าด้านที่เราชอบไม่ใช่หน้าด้านนะ ก็คือมุมเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันโอเค อย่างทรายจะชอบว่าหน้าฝั่งซีกเนี้ยทรายโอเคทรายชอบที่จะแสกปัดมาทางนี้นะคะ ก็พอหามุมที่ได้แล้วเราก็จะเอียงเอียงด้านนั้นเข้าหากล้อง ใครที่รู้สึกว่าตัวเองคางสั้นเราจะกดคางลงนิดนึงนะคะ มุมกดนิดนึงมันจะทำให้ช่วงเนี้ยดูดูยาวขึ้นแล้วก็ดูไม่มีเหนียงแต่อย่ากดแน่นไปนะเหนียงขึ้นทันทีนะคะ เทคนิคสำคัญสำหรับทรายในการถ่าย Selfie นะคะ คือแสงแสงที่ดีคือแสงธรรมชาติอันนี้ที่ทรายนั่งอยู่คือแสงที่มาจากทางหน้าต่างทางหลังคานะคะ มันจะทำให้หน้าเราดูเป็นหน้าที่ดูมีมิติแล้วก็ดูไม่เวอร์อะซึ่งกล้องหน้าของเขานะคะ จะมีตัวฟังก์ชันนี้มาให้อยู่แล้วอะเป็นฟังก์ชันที่ปรับผิวนะคะ ก็คือสามารถปรับความฟุ้งความนวลของผิวได้นะคะ มีอยู่ประมาณมี แปด ระดับเลย ก็คือใครอยากได้ให้ดูนวลแค่ไหนก็ปรับเอาตามชอบ แต่ทรายเป็นคนชอบภาพค่อนข้างชัดๆอะทรายก็จะปรับใส่อยู่ที่ประมาณหนึ่งนั่นแหละ เยอะสุดละ สิ่งที่อยากนำเสนอมากคือความเก๋ของระบบ Gesture Shot ของเขา งงว่ามันคืออะไรมาดูกันดีกว่า ปกติเนี่ยถ้าเราถ่ายรูปเราก็ต้องกดที่หน้าจอใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ปุ่มเขาที่ของ แอล จี นะคะ จะกดตรงปุ่มนี้เหนือปุ่ม power นิดนึงนะคะ ก็ถือถ่ายอย่างนี้มันก็ปกติแต่บางทีมือเราไม่ถนัดไง เอาเอาวางตรงไหนไม่รู้จะวางตรงไหน เขาก็เลยมีฟังก์ชันที่เราสามารถออกคำสั่งในการถ่ายรูปด้วยมือได้นะคะ วิธีนี้จ้า เมื่อแบมือนะคะ หน้าจอเขาเนี่ยจะ จับภาพมือเรา และเมื่อเราต้องการถ่ายกำมือปึ๊บ มันจะจับเวลาสามวิอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ แล้วก็ถ่าย คือมีเวลาสามวิอะค่ะ ให้เราตั้งสติอะแล้วก็เอียงมุมหน้าที่ดีที่สุดในชีวิตของเราเข้าไปนะคะ เป็นฟังก์ชันที่เฮ้ยบอกเลยว่าง่ายและสนุกมาก ก็ยิ่งเวลาที่แบบบางทีไม่ได้ถ่าย Selfie ไงถ่ายกรุ๊ปฟี่ถ่ายเป็นกลุ่มเป็นหมู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเวลาให้ทุกคนแบบตั้งตัวแล้วไม่ต้องไปแบบไปหาหาใครใครก็ได้แขนยาวช่วยช่วยกดชัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นฟังก์ชันที่ใส่ว่าเลิศนะ ขอลองอีกที Selfie Selfie เป็นไงคะ มันเลิศมากกับการที่เราสามารถแบแล้วกำสาม สอง หนึ่งแล้วค่อยถ่าย นี่คือวิธีการ Selfie แนวใหม่ที่ใส่รู้สึกว่าเฮ้ยใส่ได้ลองฟังก์ชันนี้แล้วมันเก๋มาก ทีนี้ไปดูกันว่ากล้องหลังมันเลิศไหม สำหรับกล้องหลังนะคะ แน่นอนว่าความคมชัดมันมากกว่ากล้องหน้าอยู่แล้ว แต่คุณสมบัติเด่นที่อยากจะให้ดูคือ ระบบโฟกัสของเขานะคะ มันไวมาก ชื่อว่า Laser Auto Focus นะคะ อย่างเวลาเราถ่ายอย่างนี้ หนูขยับหนูดิ้น ไม่ต้องกลัวจ้า เขาจับชัตเตอร์ทันนะคะ บัวใจเย็นลูก ทันทันทัน เห็นปะ เราขยับมันจะขยับตาม แล้วหนูจะขยับทำไมอะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็คือความไวของโฟกัสสูงมากนะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องแฟลชค่ะ นี่แฟลช ความพิเศษก็คือเป็น dual LED flash นะคะ ก็คือจะเป็นแฟลชสองสี จะยิงแฟลชให้ดู เห็นเลยไหมอ่าสีแรกจะเป็นแฟลชที่ออกโทนส้มนะคะ แล้วก็ผสมด้วยแฟลชสีปกติ มันก็จะทำให้สีผิวเวลาเราถ่ายรูปด้วยแฟลชในที่มืดเนี่ย หน้ามันดูไม่ลอยไม่วอกเป็นผีออกมานั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ test นี่ค่ะคือสีผิวที่ได้จากแฟลช ไม่น่ากลัว อ่า หน้ายังดูเป็นคนอยู่ คือมันไม่ว่าเป็นสีขาวตรงหน้าอย่างเดียวเหมือนแฟลชที่เป็นสีเดียวอะค่ะ โอเค อีกหนึ่ง แถมให้อีกหนึ่งอัน อันนี้เป็น เป็นฟังก์ชันที่ใส่ชอบมากเองนะ เพราะว่าใส่เป็นคนชอบถ่ายรูป ชอบถ่าย macro อะไรเล็กๆอะค่ะ เข้าไปในโหมดนะคะ แล้วเลือกอันนี้เลย นี่ อ่ะ มองไม่เห็น อันนี้ค่ะ Magic Focus ก็คือเป็นการถ่ายทีละ เขาจะถ่ายทีละหลายๆช็อต แล้วให้เรามาเลือกได้ว่าเราจะเอาวัตถุระยะไหนให้ชัด มาดูกันว่าใช้ยังไงค่ะ
วิธีใช้นะคะ ถือใกล้แบบถ่าย macro เลยค่ะ แตะโฟกัสเสร็จแล้วเราก็ทำการกดชัตเตอร์ค่ะ โดยถือค้างไว้ จากนั้นนะคะกล้องจะทำการ process ค่ะ ระหว่างที่ถ่ายเนี่ยเขาจะทำการซูมเลนส์แล้วเก็บไว้หลาย ๆ ภาพ เสร็จแล้วเราจะสามารถมาเลือกได้นะคะ ว่าเราอยากได้ระยะชัดที่เป็นระยะไหนเผื่ออยากเปลี่ยนใจอ่ะหน้าชัดบ้างหลังชัดบ้างนะคะ เลือกได้พอใจก็ทำการ save ค่ะ จะเห็นว่าภาพที่ได้ออกมายังกะถ่ายด้วยกล้องใหญ่เลยละค่ะ
สำหรับกล้องหลังนะคะ สรุปอีกหนึ่งครั้งจะบอกเลยว่าสิ่งที่ประทับใจสุดสำหรับทรายคือเรื่องของความคมชัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว laser auto focus ที่ทำให้เราโฟกัสวัตถุที่เคลื่อนไหวได้แบบเร็วขึ้นภาพมันก็จะชัดแล้วก็ไม่ค่อยเบลอนะคะ ส่วนเจ้าแฟลชอันนี้มันก็จะทำให้เราถ่ายผิวของเราออกมาแล้วดูไม่เป็นผีแม้ในที่ไม่มีแสงนะคะ แต่ถ้าไม่จำเป็นเทคนิคหลักของทรายในการถ่ายรูปนะ อยากถ่ายคนให้สวยอย่าไปถ่ายในที่มืดค่ะ ให้พยายามถ่ายในที่ที่เป็นแสงธรรมชาติไว้ค่ะ แสงธรรมชาติจะทำให้เราถ่ายออกมาได้สีผิวจริงได้ texture ที่ชัดเจนคมชัดมากนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบคมชัดก็ใช้โหมด Selfie แล้วใส่ beauty mode เข้าไปนะ <laughs> ก็ หวังว่าเทคนิคนี้มันจะทำให้สาวๆ ได้สามารถถ่าย Selfie ได้ดูแบบสวยเป๊ะมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย